สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Math Online ที่บางแสน AI นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการอัดบรรยากาศ ในการสอนสด นี่จะเป็นสอนสดแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูเทปก็ดูได้ใน YouTube เลยนะครับ อันนี้ก็คือจะมีเทปอยู่บน YouTube อยู่แล้วนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย สำหรับข้อที่2เนี่ยจะเป็นการอัดแบบ ให้น้องเขามาเรียนก่อนนะ แล้วก็สอนในห้อง นะข้อนี้ก็ มีรายละเอียดนิดนึงนะซึ่งจะต้องคุยกัน นะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะ แอดไลน์ แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันก่อนนะว่าสนใจอะไรยังไงนะ แต่ ขอแนะนำว่าถ้าจะมาเรียนนะควรที่จะเริ่มเรียนแต่ม.4 นะเพราะ4 5 6เนี่ย ถ้าเกิดว่า คุณไม่เข้าใจ คุณก็จะไปเลย นะคุณก็จะหลุด แล้วก็มันจะหลุดยาวนะเพราะว่าคณิตศาสตร์ม.ต้นเนี่ยยังง่ายอยู่นะ พอขึ้นม.ปลายปุ๊บยากแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเช็คเสียงหน่อย ได้ยินนะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินค่ะ
อ่ะโอเค ทีนี้ข้อที่1ดูแล้วเข้าใจไหม คำตอบคืออะไร ที่ให้ทำต่อ
ข้อที่หนึ่ง
ตัวเลขอ่ะ x เท่ากับเท่าไหร่คะ มันมี2คำตอบใช่ไหมคะเซตอ่ะก็คือที่เขาถามอ่ะก็คือตอบ2อันนี้โอเคเนาะ ใช่ไหมแต่ให้หา x ต่อได้ไปหาไหมคะ
ดูไม่จบอะค่ะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปหาต่อนะว่า x เท่ากับเท่าไหร่นะเพราะว่าทิ้งเอาไว้ ก็คือมันมี2คำตอบแน่นอนคือที่เขาถามว่าจำนวน ของ หลุดไหมหลุดไหมหลุดไหมยังอยู่นะ
ค่ะค่ะ เมื่อกี้ค่ะ
โอเค ข้อที่1มันมี2คำตอบก็คือที่โจทย์เขาถามมาตอบ2แต่ครูอ่ะให้หาอีกว่า x อ่ะเป็นอะไรก็คือทิ้งเอาไว้ให้หาต่อให้แก้สมการต่อแค่นั้นเอง
อ๋อค่ะ
นะ โอเคงั้นเดี๋ยวรอไปดูต่อให้จบทีนี้ข้อที่2เนี่ย ข้อที่2ที่หนูเขียนมา มันไม่ใช่เลยนะผิดนะเขียนก็ผิดละนะดูก็รู้นะแต่ว่าคำตอบอันนี้คือคำตอบนี่คือรู้คำตอบได้อย่างไรก็คือที่บอกไว้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคข้อนี้คือยังทำไม่ได้เข้าใจตรงกันเนาะ
ค่ะค่ะ
โอเค เดี๋ยวดูวิธีก่อนนะ เห็นตารางที่ให้เนาะ ดูหน้าจอก็ได้ตารางให้ไปแล้วก็คือตารางที่เราเคยคุยกันไปแล้วแต่ว่า เรายังไม่รู้ว่าจะเอาตารางเนี้ย มาใช้ต่อยังไงแต่ว่าข้อเนี้ยมันต้องใช้ตารางนี้ นะ ถ้าเกิดว่าเจออะไรที่มันแปลกๆให้นึกถึงตารางนี้เท่านั้น นะแล้วดูว่า มันตรงกับ รูปแบบไหน นะมันตรงกับรูปแบบไหน แล้วพยายาม follow guideline ของตารางนี้ให้ได้ นะคืออาจจะต้องทำโจทย์ เยอะหน่อยนะเพื่อที่จะจำรูปแบบของมันได้เนาะแต่ว่าตอนนี้คือเราเปิดหนังสือได้เราไม่ได้แบบ เรียนแล้วก็เราไม่รู้อะไรเลยนะเราก็คือ follow ตารางไปก่อน ทีนี้เนี่ย โจทย์ข้อที่2นะโจทย์ข้อที่2ให้เราดูทั้งสองฝั่ง ของ ตัวสมการ นะว่ามันมี absolute ฝั่งเดียวหรือว่ามี absolute สองฝั่ง ข้อนี้ มันมี absolute ฝั่งเดียวถูกไหมคะฝั่งซ้าย ทีนี้เวลาที่หนูเจอโจทย์อย่าเพิ่งตกใจ นะคือตอนนี้มันยังเรียนไม่ถึงอยู่แล้ว เข้าใจถูกใช่ป่ะตอนนี้คือยังเรียนไม่ถึง
ค่ะ
เจอโจทย์อย่าเพิ่งตกใจ นะลองมองดูตารางนี้ก่อนว่ามันเข้ากับรูปแบบไหน จะเห็นว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ มันมีข้างใน absolute ยุบยับเลย นะเรามองให้มันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งยังไม่ต้องสนใจนะมองเป็นกล่องที่มันบรรจุ x อยู่ นะมันก็จะเป็นกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งบรรจุ x อยู่นะติด absolute ด้วยและเท่ากับ x มันมีตัวแปรทั้งสองฝั่งด้วยนะข้อนี้มันก็เลยมีความน่าสนใจ ข้อหนึ่งนะมีความน่าสนใจมากนะทีนี้เราก็ต้อง ไปนึกแล้วเฮ้ย มันมีตัวแปรทั้งสองฝั่งไอ้ฝั่งขวาเนี่ยมันคือการกำหนดเงื่อนไข เห็นไหมคะฝั่งขวาคือการกำหนดเงื่อนไขนี่ไงเงื่อนไขตัวนี้ ของไอ้กล่องปุนะกล่องปุที่มันไม่มีตัว curve นะตัวนี้นะก็คือ x เนี่ย ตัว x เนี่ยมันจะเป็นการกำหนดเงื่อนไขของสมการนี้ทำให้เรารู้ได้ทันทีว่ามันอยู่ทางด้านขวาใช่ไหมดังนั้นคำตอบเนี่ย มันจะอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ x มากกว่าเท่ากับ0เท่านั้น นะถ้าเกิดว่าเราคิดแล้วเนี่ย x มันน้อยกว่า0ก็แสดงว่าคำตอบนั้นอ่ะใช้ไม่ได้ นี่คืออันดับแรกเนาะ อันดับแรก
อืม
อันดับแรกนี้เอาให้ทันนะเพราะว่าโจทย์มันจะอยู่ในลักษณะนี้แล้วมันจะทำให้เราทำไม่ได้ถ้าเราไม่เข้าใจวิธีการ อันดับแรกเนาะเฮ้ยได้เงื่อนไขมาแล้วนะ x มันจะต้องมากกว่าเท่ากับ0นะ พิจารณาคำตอบที่เคยให้ไปแล้วจะเห็นว่าทุกตัวมากกว่า0ถูกไหม
ค่ะ
แสดงว่ามันใช้ได้ทุกตัวคือใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันมีข้อไหนนะที่ทำแล้วมันเงื่อนไขนี้มันสมมุติว่ามันเป็นลบก็แสดงว่าตัดคำตอบนั้นทิ้งเขาอาจจะไม่ได้ถามว่าคำตอบคืออะไรแต่เขาอาจจะถามว่าโจทย์ข้อนี้มีกี่คำตอบโอ้โหนี่ยากมากเลยนะ โจทย์ข้อนี้มีกี่คำตอบนี่ยากมากเลยนะเพราะว่าเราจะต้องคิดว่าไอ้คำตอบที่เราได้มามันถูกทั้งหมดหรือเปล่าอีกอะถูกไหม ดังนั้นต้องใจเย็นๆนะต้องใจเย็นๆแล้วก็ต้องมั่นใจด้วยว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ย มันถูกแน่นอนนะเวลาที่เขาถามคือจำนวนคำตอบของสมการมีกี่จำนวนโอ้โหนี่แบบยากมากเลยโหแค่คำตอบก็กว่าจะหาเจอนี่ก็ยากแล้วยังมาถามอีกว่า มีกี่คำตอบอีก ไม่เป็นไรทีนี้นะจะเห็นว่ารูปแบบแรกที่มันจะเปลี่ยนนะก็คือมันจะเอาทางซ้ายเท่ากับทางขวาก็คือค่าบวกนะหรืออีกคำตอบหนึ่งก็คือทางซ้ายเท่ากับลบทางขวา ถูกป่ะถ้าเกิดว่ามันอยู่ในรูปแบบนี้นะดูตรงนี้ก่อนนะถ้าเกิดว่ามันอยู่ในรูปแบบนี้ไม่ต้องสนใจว่ามันจะเป็นอะไรมองมันเป็นกล่องที่มันบรรจุ x ไว้นะ x คือตัวแปรอีกฝั่งหนึ่งมี x โอเคทำให้เราทราบเงื่อนไขตัวนี้มันจะเป็นการบอกเงื่อนไขของเราทีนี้เรามาแยกสมการเพราะว่าเราต้องกำจัด absolute ทิ้งไปก่อนเราได้2แนวทางแล้วเราขีดเส้นแบ่ง มันจะมีเส้นแบ่ง2แนวทางก็คืออะไรกล่อง x กล่องที่บรรจุ x จะเท่ากับ x อันนี้คือแนวทางที่1กับอีกแนวทางหนึ่งนะเขาใช้คำว่าหรือ กล่องที่บรรจุ x เท่ากับลบ x แบบนี้ แล้วก็เอากล่องไอ้ตัวเนี้ยมาแปลงมาแปลงก็คือมาใส่ตรงนี้เนาะเรามองมันเป็นกล่องก่อนเราจะได้ไม่ต้องสับสนเพราะว่า absolute มันซ้อนกันอยู่ ดังนั้น เดี๋ยวหนูต้องไปทำต่อนะ บอกไม่หมดนะบอกไม่หมด ต้องไปทำต่อเองจะได้อะไรจะได้1อันนี้จะได้1ลบ3 absolute 1ลบ3 x absolute เท่ากับ x ได้มาเป็นตัวนี้นะแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน1ลบ3 absolute 1ลบ 3x เท่ากับลบ x ทีนี้เราต้องจัดรูปเพื่อไปต่อ นะเราต้องจัดรูปเพื่อไปต่อก็คือวิธีการเขียนก็คือเขียนให้อยู่ในรูปแบบนี้ ไอตัวที่ติด absolute ให้อยู่ฝั่งซ้าย นะตัวที่ไม่ติดก็ปล่อยมันอยู่ฝั่งขวาไปนะก็ต้องจัดรูปต้องย้ายข้าง ทีนี้เราก็ลองย้ายข้างดูเนาะ จะได้เดี๋ยวลองย้ายธรรมดาก่อนนะ1ลบ x 1ลบ x เท่ากับอะไรย้ายไอ้นี้มาฝั่งนี้3 3 absolute 1ลบ 3x สลับฝั่ง3 absolute 1ลบ 3x เท่ากับ1ลบ x แบบนี้ นะจะย้าย3ไปหารก็ได้หรือจะไม่ก็ได้เอาทำให้มันแบบตาม step เลยกัน1ลบ 3x เท่ากับ1ลบ x หาร3แบบนี้อันแรกเนาะจัดรูปนะอันนี้1ลบ 3x absolute 1ลบ 3x เท่ากับ1ลบ x หาร3เอามาเขียนตรงนี้ตัวใหญ่ๆหน่อยแล้วกัน1ลบ 3x และก็เท่ากับ1ลบ x ส่วน3นะอันนี้เราพร้อมที่จะไปต่อเดี๋ยวเราต้องไปต่ออีกอีกฝั่งหนึ่งล่ะ จัดรูปก็เป็น1บวก x ย้าย x มาบวกก่อนนะแล้วก็ย้ายไอ้ฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นก็เป็น3 1ลบ 3x ติด absolute อ่ะสลับก็จะเป็น3 1ลบ x ติด absolute เท่ากับ1บวก x หาร3ย้าย3ไปหารนะ อ่ะเราก็มาเขียน1ลบ อันนี้ตก 3x ไป 3x นะ absolute 1ลบ 3x เท่ากับ1ลบ1บวก x หาร3แบบนี้ อ่ะทีนี้แพรก็จะเห็นว่าอะไรแพรก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันกลับมารูปแบบเดิมอีกแล้วเห็นไหมคะ มันกลับมารูปแบบเดิมถูกป่ะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องสร้างเงื่อนไขอีก เฮ้ยแสดงว่าไอ้ฝั่งขวาเนี่ยมันเป็นตัวสร้างเงื่อนไขเราก็มาใส่เงื่อนไขก่อน1ลบ x หาร3จะต้องมากกว่าเท่ากับ0นะเอา3คูณตลอดได้เลย นะเพราะว่ามันเป็นค่าบวกก็จะเป็น1ลบ x มากกว่าเท่ากับ0นะเพราะว่า3คูณ0ได้0เราย้ายข้างจัดรูปก็จะได้ เอา x มาฝั่งนี้นะ x จะต้องน้อยกว่าเท่ากับ1ถูกไหมคะเป็นเงื่อนไขของตัวนี้นะเป็นเงื่อนไขของตัวนี้ x จะต้องน้อยกว่าเท่ากับ1นะถ้าเกิดว่าคิดแล้วมันไม่ใช่ก็แสดงว่าจะต้องตัดคำตอบทิ้ง เห็นไหมคะมันมีเงื่อนไขเกิดขึ้นเพิ่ม โอ้โหมันละเอียดมากเลยนะข้อนี้ มันละเอียดมากนะ มันละเอียดมากจริงๆถ้าเกิดว่าตัวนี้นะ แก้สมการออกมาแล้วมันจะต้องแบ่งเป็น2ตัวด้วยนะมันต้องแบ่งอีกเป็น2ตัวแล้วก็แก้สมการแล้วจะต้องมาเช็คเงื่อนไขของมัน ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้มันก็จะสร้างเงื่อนไขเพิ่มตัวนี้ก็จะเป็น1บวก x ส่วน3มากกว่าเท่ากับ0นะพอได้ทุกตัวแล้วลองไปเช็คเงื่อนไขข้างบนอีกว่าใช่ไหมเห็นไหมมันมีทั้งหมด3เงื่อนไข เนี่ยที่จะล็อกมัน3เงื่อนไข พอจะได้ไอเดียหรือยังคะ โอเคใช่ไหมมันมาจากเงื่อนไขแรกก่อนอันนี้เป็นตัวเงื่อนไขหลัก
เข้าใจค่ะ
เงื่อนไขหลักก่อนแล้วก็ทำมาจะเจอเงื่อนไขย่อย เพราะว่ามันติด absolute อีกรอบนึงมันก็จะมีเงื่อนไขย่อยของมันมันก็จะมีเงื่อนไขย่อยของมัน เนาะพอได้เสร็จแล้วไม่มั่นใจใช่ไหมก็เอาทั้ง4คำตอบเนี้ยคำตอบมันจะออกมา4ตัว ลองกลับไปแทนข้างบน นะลองกลับไปแทนด้วยแล้วดูว่าใช่ไหม ได้ไหมอีกเห็นไหมคะเป็นการเช็คคำตอบอีก พอจะเห็นภาพแล้วนะคะว่าทำยังไง
เห็นภาพค่ะ
โอเคทำทีละ step ไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดว่าเจออะไรแปลกๆให้มาดูตารางนี้ ให้มาดู guideline ว่าจะทำยังไงนะมันจะอยู่ในรูปแบบนี้หมดแหละนะมันจะอยู่ในรูปแบบนี้หมดให้หนูมาดู guideline ว่ามันเข้าเงื่อนไขไหนแล้วก็ถ้าทำข้อนี้เคยทำข้อนี้ได้แล้วนะ มันก็จะไม่ยากเรารู้แล้วว่าเราต้องทำยังไงนะเพราะเราเคยทำนะอาจจะยาวนิดนึงนะอาจจะยาวนิดนึงนะถึงบอกว่ามันไม่ง่ายข้อนี้ไม่ง่ายเลย มันถึงเป็นข้อสอบไง นะข้อสอบจะอยู่ในลักษณะนี้นะเพราะว่า มันต้องเช็คเงื่อนไขเยอะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยทำ ก็ไม่น่าจะทำได้อยู่แล้ว นะมันค่อนข้างยากนิดนึง